เจ้าสาวแทนรัก ตอนที่ 21 พูดง่ายๆก็คงจะเป็นเพราะว่า กลัวจะโดนแย่งความรักจากคนเป็นพ่อไป แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เธอไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วล่ะ พ่อยังไงก็คือผู้ให้กำเนิด เป็นผู้มีพระคุณต่อเธอ สัก 2-3 คน เธอว่ายังไง ภวัตพูดยิ้มยิ้มพลางใช้นิ้วเกลี่ยแก้มใส การได้พูดและวาดฝันถึงอนาคตข้างหน้า กับคนที่รักนั้น มันเป็นความสุขใจอย่างหนึ่ง ซึ่งเขาอธิบายไม่ถูกว่ารู้สึกอย่างไร รู้แค่ว่าเขาอยากจะกอดลูกกับมิลันดาไว้ตลอดไป และสิ่งนี้ทำให้เขามีแรงทำงานเพื่ออนาคตที่มั่นคง 2-3 คนกำลังดีเลยล่ะค่ะ มิรันดายิ้มกว้างจนเห็นฟัน สบตาคมคายที่จ้องมองมาอย่างลึกซึ้ง สงสัยเธอจะพูดถูกใจเขาล่ะ ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ขอแค่เขาเกิดมาแข็งแรงก็พอ ร่างบางพยักหน้ารับ ในภพ เสียงหวานเอ่ยเรียกคนเป็นสามีแผ่วเบา ใบหน้าร้อนเผาจนแก้มแทบจะแตกภวัตไม่ตอบอะไร เอาแต่มองคนตัวเล็ก และก็รอฟังว่า เธอจะพูด หรือกำลังอ้อนอยากได้อะไร คือว่ารัน รันรักในภพนะ คำบอกรักที่ได้ยิน ทำให้คนฟังแซงตีหน้าครึ้มต่อไปไม่ได้ ไม่รู้ทำไมได้ยินแล้ว มันละมุนหัวใจเหลือเกินภวัตจูบเข้ากับหน้าผากมน แล้วไล่ลงมาที่ใบหูและกระซิบเบาๆ ฉันก็ รักเธอเหมือนกัน ในภพรักเยรันตัวแสบ มิรันดาได้แต่หัวเราะชอบใจกับชื่อที่เขาเรียก ฟังแล้วก็รู้สึกจักจี้ยังไงชอบกล แต่ก็ชอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ ขำอะไร ก็ขำในภพนั่นแหละ นานๆจะปากหวานแบบนี้ นั่นสิ ปกติชอบปากหมามากกว่า เขาเองก็รู้สึกแปลกๆที่พูดออกไป แต่ถ้าเธออยากฟัง เขาก็จะพูด แม้จะขัดเขิน แต่หากอยากได้ยินบ่อยๆ ก็จะตามใจโดยไม่มีข้อแม้ นายภพไปทำงานต่อเถอะ เดี๋ยวรันนอนแล้ว เริ่มง่วงแล้วล่ะ คนตัวเล็กอ้าปากหาวอด จนคนมองอดเอ็นดูไม่ได้พวัตมุดมุ้งออกไป จัดการปิดไฟเก็บของให้เรียบร้อย แล้วกลับเข้ามาในมุ้งเหมือนเดิม ไม่ทำงานแล้วเหรอ นอนกอดเมียกอดลูกดีกว่า คอยทำต่อพรุ่งนี้ก็ได้ มิรันดาอมยิ้มท่ามกลางความมืดมิด เมื่อโดนรั้งตัวเข้าไปกอด อ้อมกอดที่แสนจะอบอุ่นจากพวัตเธอชอบเวลาที่ได้เอาหน้าซุกอกแกร่งแข็งแรงของคนเป็นสามี ได้นอนฟังเสียงหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะ นายภพ ว่ายังไง ถ้าได้เตียงมาแล้ว ไม่เอามุ้งไปทิ้งได้ไหม กลายเป็นความเคยชินที่ลืมตามาต้องเจอมุ้งก่อนเพดาน เหมือนเป็นความอุ่นใจ และเป็นสิ่งที่ทำให้เธอนึกถึงชายหนุ่ม ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ว่าจะบอกเธออยู่พอดี ติดเอาไว้แบบเดิมดีไหม ฝ่ามือหนาลูบเรือนผมเงางามอย่างทนุถนอม บทมิรันดาจะรั้นก็เล่นเอาเขาปวดหัวเหลือเกิน บทเธอจะน่ารัก ก็อ้อนสุดฤทธิ์สุดเดช ดีสิ ชายหนุ่มหัวเราะชอบใจ เมื่อรางวัลจากริมฝีปากบาง จูบเขาที่ปลายคาง ก่อนจะมุดไปซบที่อก ที่ให้ติดมุ้งเหมือนเดิม ฉันรู้นะ ว่าเธอกำลังคิดถึงคืนแรกของเรา คนตัวเล็กเงยหน้าขึ้นมอง แม้จะมีแสงเล็ดลอดมานิดหน่อย แต่ก็พอมองเห็นความหล่อเหลาของสามีของตัวเอง ก็ต้องมีคิดถึงบ้างสิ ใครมันจะไปลืมกันได้ล่ะ นั่นสินะ ฉันเป็นฝ่ายโดนปล้ำด้วย บ้าเหรอนายภพ มือเล็กๆฟาดเข้าอย่างแรง ก็ใครกันล่ะ ที่มอมเหล้าลันน่ะ ก็บอกอยู่ว่าไม่ดื่มไม่ดื่ม ดื่มเป็นเสียที่ไหน ถึงจะพูดแบบนั้น ก็อดที่จะอายไม่ได้ จำได้ว่าตื่นมาสภาพเธอน่าเกลียดมากๆไหนจะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีก แหมแม่คุณ คนที่ไม่เคยดื่ม ลอกของฉันเสียเกือบหมดขวด แถมยังนั่งพร่ำเพลออะไรก็ไม่รู้อีก กลายเป็นคนละคนกันไปเลยพวัตยิ้มเอ็นดูเมื่อนึกถึงมัน เมาแล้วก็เหมือนแมวตัวน้อยๆไม่มีผิดเพี้ยน แต่ว่าแมวตัวน้อยที่ว่านั่น ดันมีเล็บที่แหลมคม ข่วนหลังเขาจนถลอกไปหมด อาบน้ำทีก็ต้องมีสูดปากด้วยความแสบ แต่รู้ไหม ว่ารันไม่เสียใจเลยนะ แต่มันก็ รู้สึกผิดไม่น้อย ตอนนั้นภวัตอยู่ในฐานะว่าที่คู่หมั้นของมนัสวี ซึ่งเธอเป็นเพียงตัวแทน มองตัวเองเป็นเงาของน้องสาวเสมอมา ส่วนฉันน่ะโคตรจะภูมิใจที่หลอกเธอได้ ดีใจที่ได้กิน คนฟังตกใจเบิกตากว้าง ส่วนอีกคนนั้นก็หัวเราะอย่างมีเลสไน จนหญิงสาวทนนอนไม่ได้ ถึงกับต้องลุกขึ้นนั่ง แล้วดึงแขนแกร่งให้ลุกขึ้นตาม เขาหมายความว่ายังไงกันแน่ ในภพ กำลังพูดถึงเรื่องอะไร อธิบายให้เคลียร์หน่อย ไม่เข้าใจอีกเหรอ โดนเสือหลอกขย้ำน่ะ ตอนแรกก็ว่าไม่สนใจ แต่พอได้อยู่ด้วยกันสักพัก ได้ต่อล้อต่อเถียง ได้เห็นสีหน้าบึ้งตึง ริมฝีปากเล็กๆที่แอบบ่นอุบอิบเวลาที่โดนเขาต่อว่า มันทำให้ชีวิตที่เคยเงียบเหงา ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันใด โอ๊ย คนบ้า แล้วมาโมเมว่าตัวเองโดนปล้ำ บ้าจริงๆ ภวัตร้องโอดครวญเมื่อโดนหยิกไปทั้งตัว ไม่ปัดป้องแต่อย่างใด เพราะว่าเขาผิดจริง ยอมรับแต่โดยดีโดยไม่สะทกสะท้าน รู้ทั้งรู้ ว่ารันเป็นพี่สาวของเยวี ตอนนั้น เยวีก็เป็นคู่หมั้นของนายภพนะ ก็แล้วไงล่ะ เปลี่ยนตัวเจ้าสาวก็ได้ โอ๊ยผู้ชายหน้ามึน เธอคิดว่าตัวเอง สามารถปล้ำผู้ชายได้แบบโชคโชนงั้นเหรอ แค่จูบก็ยังทำไม่เป็นภวัตดึงคนตัวเล็กเข้ามากอด จับโยกไปโยกมาด้วยความเอ็นดู แม่แมวน้อยกำลังจะกางเล็บข่วนหน้าเขาอยู่แล้ว มันน่าไล่เป็นหอนนอกห้องจริงๆเชียว ก็ถ้าไม่ทำแบบนั้น เธอจะยอมเปิดเผยเหรอว่า เธอแอบปิ๊งฉันอยู่น่ะใครจะไปรู้ว่ามิรันดาจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน เขาก็ต้องหาวิธีผูกมัดเธอเอาไว้สิ เกิดบางวัน ตื่นมาแล้วเยตัวดีหายไป แล้วมนัสวีมาแทน มันก็คงจะเป็นเรื่อง ในภพก็ มีใครก็ทำเรื่องแบบนั้นก่อน แล้วค่อยมาเรียนรู้กันล่ะ มันข้ามขั้นไปมากเลยนะรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่ามันก็ช่วยทำให้อะไรอะไรชัดเจนขึ้น เราไม่ต้องมานั่งคิดเองเออเอง อย่าลืมสิ ว่าตอนนั้นตัวเอง ก็ไม่ได้รักรัน มองรันเป็นผู้หญิงไม่ดีที่เคยแย่งแฟนของน้อง พอพูดถึงเรื่องนี้ ก็อดน้อยใจไม่ได้จริงๆ เธอโดนภวัตกล่าวหา ทั้งที่เขาไม่รู้ความจริงด้วยซ้ำไป กลายเป็นนักโทษในสายตาของเขาไปโดยปริยาย ขอโทษ ริมฝีปากหนาไล่จูบหน้าผากมนลงมาที่แก้มใส กดจูบย้ำๆ แต่ว่าจริงๆตอนนั้น ฉันก็รักเธอไปแล้วนะ แล้วยังมีหน้ามาโกรธกันอีกเหรอ ตอนที่รันจับได้ ที่โกรธ เพราะเธอขว้างรูปของเราต่างหากล่ะ ฉันมองว่ามันเป็นลางที่ไม่ดี อย่าทำแบบนี้อีกเลยนะ ขว้างอะไรก็ขว้างได้ แต่ว่าอย่าขว้างรูปของเรา ฉันไม่ชอบเวลาที่มันแตก อย่างอื่น เราซื้อทดแทนมันได้ แต่ว่ารูปของเรามีเพียงใบเดียว มันคือความทรงจำที่สวยงาม สงสัยจะโกรธจริงๆ ไม่เคยเห็นนายภพพูดอะไรยาวๆแบบนี้ ไปถ่ายกันอีกได้ไหม ไม่ใช่เขาหรอกที่รู้สึกแบบนั้น เธอเองก็เหมือนกันที่เสียดายและเสียใจ ตอนทำมันก็กำลังเดือด โมโหจนหน้ามืด คว้าอะไรได้ก็ขว้างระบายอารมณ์ นี่คือข้อเสียที่เธอต้องปรับปรุง และจะไม่สอนลูกให้เป็นแบบนี้เด็ดขาด แม้เธอจะไม่ใช่ลูกที่ดี ไม่ใช่ผู้หญิงที่ดี แต่สัญญาเลยว่า จะพยายามเป็นแม่ของลูกให้ดีที่สุด เป็นภรรยาที่เอาใจใส่ ดูแลสามีจนสุดฝีมือ เราจะไปถ่ายรูปที่นั่นกันอีกค่ะ ในภพ แต่ว่า แต่อะไร รอถ่ายพร้อมกัน3 คนพ่อแม่ลูกได้ไหมคะ มันเป็นความคิดที่ดีที่สุดภวัตตอบรับคำก่อนจะโน้มหน้าจุมพิษริมฝีปากบาง และค้างเอาไว้สักพัก จึงผละตัวออกมา จากนั้นการไล่จูบทั้งตัวจึงเกิดขึ้น ตลอดทั้งคืน1 ปีผ่านไป มิรันดาตื่นเต้นที่จะได้กลับมาอยู่ที่เกาะ เธอหอมแก้มยุยๆของลูกชายสุดที่รัก โดยมีคุณพ่อหน้าดุนั่งอยู่ข้างๆ ในอ้อมแขนของเขานั้นมีลูกสาวตัวน้อยๆ ที่กำลังจ้องมองตาแป๋วแวว ไม่น่าเชื่อว่า ท้องแรกของเธอจะเป็นลูกแฝด แถมยังเป็นชายหญิงเสียด้วย คนเป็นพ่อได้ทีก็โอ้อวดเป็นการใหญ่ สงสัย ฉันคงต้องหาเรือที่มันดีกว่านี้เสียแล้ว ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ตอนที่ภวัตใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ไม่มีอะไรให้ต้องคิดมาก แต่ว่าตอนนี้เขามีทั้งเมีย ทั้งลูก แถมยังเป็นลูกแฝดเสียด้วย ถือว่าได้ครบสูตรในเวลาเดียวกัน ความสะดวกสบายและความปลอดภัยต้องมาเป็นที่หนึ่ง ในภพ นายหญิง ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านนะครับ รุงสมานยิ้มร่าเดินมารับ ไหนคุณรบ ไหนคุณรักเหรอครับ ทุกคนเดินมาแสดงความยินดี ยืนชื่นชมคุณหนูฝาแฝดทั้งสองคนอยู่ห่างๆ ลุงสมานรับเด็กชายนักรบไปอุ้มเอาไว้ และดูเหมือนว่า ลูกชายสุดที่รัก จะรู้ว่าคนที่นี่คือส่วนหนึ่งของครอบครัว ถึงได้ส่งเสียงคุยจ้อแจ้อย่างน่าเอ็นดู ส่วนน้องนับรัก มีคณิ้งคอยดูแลอยู่ต่อจากภวัต ในภพ นี่มันอะไรกันคะ มิรันดาเดินมาหาสามีที่กำลังยืนยิ้มกลุ้มกลิ่ม นี่แสดงว่าแอบทำมานานแล้ว โดยไม่บอกให้เธอรู้อย่างนั้นสินะ ก็เรามีสมาชิกเพิ่มมาตั้งสองคน ถึงเวลาที่ควรขยับขยายพื้นที่บ้านแล้ว ก็รู้ว่ามันสมควรทำแบบนั้น แต่ไม่คิดจะบอกกล่าวเธอสักหน่อยเหรอ อุบเงียบไว้คนเดียวเลยนะคะ แต่ฉันรู้ว่าเธอชอบแบบไหน ไม่มีใครรู้ใจเธอได้มากเท่าฉันอีกแล้วล่ะ มันก็จริงของภวัต เพราะว่าแวบแรกที่ได้เห็น บอกได้คำเดียวเลยว่า มันคือบ้านในฝัน เซอร์ไพรส์กันตลอดเลยนะคะ มือบางกุมมือหนาเอาไว้แน่น ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะในภพ รันดีใจที่เราสองคนมีวันนี้ มีความสุขกับครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ สัญญาได้ไหมคะ ว่าเราจะจับมือกันแบบนี้ตลอดไปภวัตเหล่ตามองคนอื่นๆที่มัวแต่สนใจลูกน้อยของเขา ชายหนุ่มยิ้มอย่างมีเลสไน ประคองใบหน้างามไว้ในอุ้งมือ ก่อนจะประทับริมฝีปากบางอย่างนุ่มนวล เพียงเสี้ยววินาที แล้วก็ผละตัวออกมา จนกว่าที่ฉันจะหมดลมหายใจ ฉันสัญญา ความอบอุ่นที่ฝ่ามือมันยังคงอยู่ เมื่อคนตัวโตกุมมือเอาไว้ไม่ยอมปล่อย เขาพาเธอเดินขึ้นบ้าน พาสำรวจส่วนที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมา จากบ้านหลังกระทัดรัด กลายเป็นบ้านหลังใหญ่โต แต่ก็ไม่เวอร์จนเกินไป ห้องนอนมีทั้งหมด5 ห้อง สร้างเผื่อเด็กๆโตขึ้น เผื่อพ่อเธอมาหา เผื่อครอบครัวของฉันมาด้วย ทำแล้วก็ทำไปเลยทีเดียว เขารีบอธิบาย เพราะว่ากลัวคนข้างกายจะบ่นหูชา มิรันดา กลายเป็นเมียจอมมัธยัสถ์ไปเสียแล้ว ไม่ว่าเธอจะซื้ออะไร ก็ชอบชั่งใจก่อนว่า มันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน เริ่มมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนท้องเจ้าแฝดนั่นแหละ อันนี้เป็นห้องของเรา มันยังคงความเดิมอยู่ เพียงแต่กว้างกว่าเดิม และที่สำคัญ เตียงเดิมของเรา มุ้งอันเดิมของเรา สองสายตาสบกัน พากันหัวเราะ ใครเข้ามาเห็นก็คงจะแปลกใจ ว่าทำไมต้องมีมุ้ง ส่วนข้างๆ เป็นที่นอนของลูก ตอนนี้ต้องนอนห้องเดียวกันก่อน ซื้อเตียงให้ลูกใหม่เหรอคะ ถึงว่าบอกให้เอามาด้วยก็ไม่ยอม เอาไว้ที่นั่นแหละดีแล้ว เพื่อเสาร์อาทิตย์เราขึ้นไปหาคุณย่าไง เขามักจะหว่านล้อมเธอได้เสมอ อย่างที่เขาว่ากันว่า แม้จะชนะมานับร้อย แต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่เราจะแพ้ทางเขาเสมอ คนนั้นของเธอก็คงจะเป็นผู้ชายคนนี้กระมัง ทำห้องครัวใหม่ด้วย ครัวไทย ครัวฝรั่ง เห็นรันเป็นแม่ศรีเรือนขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทุบอกแกร่งเบาๆ เธอไม่ใช่คนชอบทำอาหาร แล้วก็ทำอาหารเก่งขนาดนั้น รู้เพียงไม่กี่เมนูที่เรียนมาจากคณิ้งทั้งนั้น มานั่งนี่ก่อนสิ เขามีเรื่องบางอย่าง อยากจะพูดกับมิรันดา ไม่เคยเก็บเรื่องอะไรมาใส่ใจให้เครียด แต่ว่ากับเรื่องนี้เขาจริงจัง และเพราะเป็นแบบนั้น มันเลยแสดงออกทางสีหน้า จนหญิงสาวสงสัย ทำไมทำหน้าเครียดขนาดนั้นล่ะคะ ฉันจะพูดถึงเรื่องลูก ทำไม ลูกเป็นอะไรคะภวัตดึงตัวหญิงสาวให้กลับมานั่งที่เดิม เปล่า ลูกไม่ได้เป็นอะไร ฉันแค่จะบอกว่า เราสองคน ปิดอู่กันดีไหม มีแค่สองแฝดก็พอ เหตุผลก็เพราะเขาสงสารเมียตัวเอง ตอนที่คลอดนั้น สีหน้าและน้ำเสียงของมิรันดา มันยังคงติดอยู่ในใจของเขา แม้เจ้าตัวจะบอกว่าเจ็บไม่เท่าที่คิด แต่เขาเห็นแล้วก็เจ็บปวดแทนเธอเหลือเกิน ทำไมล่ะคะ ในภพกังวลอะไรอีก ไหนว่าตกลงกันแล้ว ใจเธออยากจะมีสัก4 คนด้วยซ้ำไป ให้พวกเขาเติบโตไล่เลี่ยกัน อยู่ในวัยไม่ห่างกันมาก จะได้เป็นเพื่อนกันได้ พูดตามตรง ก็คือว่าฉันกลัวเธอจะเหนื่อย ลำพังแค่2 แฝดก็วิ่งวุ่นหมดแล้ว ฉันกลัวเธอเจ็บด้วย มิรันดาปล่อยเสียงหัวเราะออกมา ก่อนจะโถมตัวกอดคนเป็นสามีเอาไว้ ผู้ชายที่หนักแน่น ไม่หวาดกลัวกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มากังวล มากลัวกับเรื่องนี้น่ะเหรอ ในภพคะ เรื่องพวกนี้น่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้างั้น คราวหน้า ผ่าคลอดดีหรือเปล่าล่ะ ไม่เอาค่ะ ถ้ารันยังมีแรงคลอดเองได้ ก็ไม่อยากผ่าคลอด คลอดเองฟื้นตัวง่ายกว่านะคะ ใช้ใบหน้าถูไถไปมาพวัตแขทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอและลูก อะไรที่มันส่งผลตรงต่อเธอ เขามักจะใส่ใจเสมอ เมื่อไหร่จะเลิกดื้อ เป็นแม่คนแล้วนะ เธอน่ะ พวัตเขกศีรษะภรรยาเบาๆ ยังมีหน้ามาอ้อนกันอีก ตอนที่รับลูกมาอุ้มในมือนั้น มือไม้ก็สั่นไปหมด วินาทีที่ได้บอกมิรันดาว่า ลูกของเรา มันตื้นตันจนบอกไม่ถูก เห็นสีหน้าอิดโรยของเธอแล้วก็หวั่นใจ มันกลัวไปหมด แม่หมอจะบอกว่า ปลอดภัยทั้งลูกและก็แม่ก็ตาม ในภพเรามีสัก4 คนนะ ชาย2 หญิง2ก็คงจะดีไม่น้อย เธอเหงามากหรือไง เยตัวแสบ ก็เหงานะ รันอยากให้ลูกเป็นเพื่อนเล่นกัน ในภพนึกภาพตามสิ เด็กๆ4 คน วิ่งเข้ามาหาเรา เรียกคุณพ่อคุณแม่ไปพร้อมๆกัน เราจะรู้สึกดีแค่ไหน นี่กำลังหาเรื่องมาโน้มน้าวใจกันสินะ แล้วได้ผลไหมล่ะคะ มือบางประคองแก้มสาก และหอมแก้มซ้ายขวา ก่อนจะหยุดอยู่ที่ริมฝีปากหนา กดจูบลงไปเข้าคลึงเล็กน้อย ก่อนจะผละตัวออกมา ได้แฝดอีกคู่น่าจะดี คำตอบของภวัตทำเอามิรันดายิ้มหน้าบาน คงยากแล้วล่ะค่ะ อีก2 คนนะ นี่กำลังชวนทำลูกอยู่เหรอ มิรันดาพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม เธอกรีดร้องออกมาเบาๆ ใจหายใจคว่ำหมด เมื่อโดนดันลงกับฟูกขาวอย่างเร็ว โดยที่คนเจ้าเล่ห์ตามมาคล่อมทับอย่างเร็ว มิรันดาฟาดไม่ยั้ง เมื่อเขาเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง รันไม่ได้หมายถึงตอนนี้สักหน่อย คนบ้า ใครจะรู้ล่ะ ก็เห็นยั่วตลอดเวลา ในภพน่ะ บ้าที่สุดเลย ลุกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ จะออกไปหาลูกแล้ว ทีนี้ละเปลี่ยนเรื่อง จะครบอาทิตย์แล้ว มีลูกก็ดีอยู่หรอกนะ ครอบครัวสมบูรณ์แบบขึ้นมาจริงๆ แต่มันก็ต้องแลกมากับการที่มิรันดา ดูแลเขาน้อยลง เพราะการเอาใจใส่ต้องแบ่งให้ลูกไปเกือบหมด รู้แล้วค่ะ วันนี้เนี่ยพบน่ารัก เดี๋ยวจัดเซอร์ไพรส์ให้ ชุดผ้าถุงเหรอ รู้ทันอีกแล้ว เธอเคยโกหกอะไรได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันชอบ เขามันโรคจิตที่มีอารมณ์เวลาเห็นเธอสวมใส่ผ้าถุง เขาว่ามันเซ็กซี่จนแทบอดใจเอาไว้ไม่อยู่ เหมือนตอนที่เธอกำลังทำกับข้าว และโดนเขาลากเข้าห้องน้ำด้วยตอนนั้นนั่นแหละ งานแต่งงานเพิ่งจัดขึ้นเมื่อ2 เดือนที่แล้ว จัดอย่างเงียบๆตามความต้องการของบ่าวสาว คุณอารีไม่ได้แปลกใจ ว่าที่จริงแล้วเธอคือมิรันดาไม่ใช่มนัสวี ท่านว่าท่านเคยเห็นตอนเธอเล็กๆพอจำหน้าเธอได้ แถมท่านยังกระซิบบอกอีกว่า ตอนนั้นสายตาหลานชายของท่านที่ใช้มองเธอ มันเต็มไปด้วยความรัก และก็ความชื่นชม นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ท่าน ไม่ถามภวัตว่าทำไมถึงต้องโกหกกัน ส่วนภารดา เล่าให้ฟังถึงเรื่องที่มนัสวี เอาชื่อเธอไปโกหกใครต่อใคร เธอไม่รู้ว่า มนัสวีเอาไปโกหกกับใครบ้างอีกหรือเปล่า ได้แต่ภาวนาให้หญิงสาว เลิกนิสัยแบบนั้นสักที เธอส่งข้อความไปบอก แต่ว่าฝ่ายนั้นไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ส่วนภวัตเขาไม่นึกแค้นอะไรแล้ว เพราะว่าภารดาก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไร พาอ่อนแอเองค่ะคุณรัน จริงๆชีวิตเรามีอะไรอีกตั้งเยอะตั้งแยะ พาดันไปยึดติดกับผู้ชายแค่คนเดียว สองสามีภรรยาออกจากบ้านจะไปรับลูก แต่เห็นว่าทั้งลุงสมานและคณิ้งกำลังเดินตรงมาพอดี มิรันดาอุ้มลูกชายที่หลับปุ๋ยไปแล้วเข้าอกตัวเอง เช่นเดียวกับลูกสาวตัวน้อยที่อ้าปากหาวอด และตอนนี้เอาหน้าซบบ่าของคุณพ่อ สงสัยนั่งเรือเหนื่อย ตอนขึ้นมาตื่นเต้นกันใหญ่ มิรันดาว่ายิ้มยิ้ม เธอเชื่อว่าลูกๆของเธอนั้น จะมีคนช่วยเลี้ยงไม่ต่ำกว่า3 คนแน่นอน คุณหนูท่าทางดูเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะคณิ้งบอกยิ้มยิ้ม ปลื้มใจที่ตอนนี้หญิงสาวที่เธอเคารพและก็นับถือเป็นพี่สาว กลายเป็นคุณแม่คนสวยไปเสียแล้ว ช่วยจัดอาหารมื้อเย็นไว้ด้วยนะคณิ้ง เพราะมิรันดาคงจะยุ่งกับการเลี้ยงดูลูก เขาอยากให้เธอพักผ่อนเอาแรง เดี๋ยวรันไปช่วยทำ ไม่ได้ เธอต้องพักผ่อนสิ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ภวัตเอ่ยปากห้าม คิดเอาไว้อยู่แล้วไม่มีผิด ลุงสมานกับคณิ้งมองหน้ากัน แล้วก็ได้แต่ยิ้มออกมา เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนจริงๆ ต่างกันลิบลับ คงต้องขอขอบคุณมิรันดาที่เดินเข้ามาในชีวิตผู้มีพระคุณของพวกเขา หากผู้หญิงคนนี้ไม่เดินทางมาที่เกาะ ป่านนี้ภวัตคงยังทำงานงกงกงก ใช้ชีวิตครองโสดไปอีกหลายปีแน่นอน เธอบอกจะมีเซอร์ไพรส์ ลูกก็หลับไปแล้วภวัตกระซิบบอกข้างๆหูอย่างแผ่วเบา เล่นเอามิรันดาหน้าร้อนเผา ส่วนสองพ่อลูกเห็นนายตัวเองกำลังอยู่ในโหมดกระหนุงกระหนิง จึงพากันเดินออกมา งั้นก็ อย่ารอช้าสิคะ รันหาผ้าถุงก่อน ไม่เป็นไรภวัตบอกพร้อมกับรอยยิ้มกลุ้มกลิ่ม ฉันเตรียมเอาไว้ให้แล้ว หวังว่าลูกคนที่สาม และก็ที่สี่ จะตามมาเร็วๆนี้ หากเป็นไปได้ ภาวนาขอให้ลูกทั้งสองคนเป็นแฝดกันอีกครั้ง แต่ว่ามันก็คงจะยากจริงๆ แม้เขาจะกลัวมิรันดาเจ็บ แต่เมื่อเธอยืนยัน และพร้อมที่จะเป็นคุณแม่ลูกสี่ เขาจะห้ามได้อย่างไรกันล่ะ เตรียมไว้หนวดเขาตั้งแต่เนิ่นๆ รอลูกสาวโตน่าจะเข้าท่า ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าตัวเองจะมีวันนี้ คงต้องขอบคุณ สัญญาของคุณย่า รวมไปถึงขอบคุณวันนาที่ทำตัวแย่ๆ ไม่อย่างนั้น มาโนดก็คงไม่หาเรื่องส่งตัวมิรันดามาถึงที่นี่ เพราะไม่อยากให้หญิงสาว รับรู้เรื่องร้ายๆที่แม่เลี้ยงกระทำลงไป ในภพ รันกลัวลูกจะตื่น หลังจากที่พาลูกไปนอนบนเตียงเด็ก จึงมากอดร่างสูงจากทางด้านหลัง ตัวเธอเองก็โหยหาความอบอุ่นจากสามีเช่นกัน ฉันลืมบอกเธอ เสียงเข้มกระซิบพลาหันตัวเข้าหาคุณแม่ยังสาว แล้วจูบลงที่ริมฝีปากบาง เรื่องอะไรล่ะคะ ฉันทำห้องเชื่อมเอาไว้ เพื่อเธอจะนั่งทำงานในนั้น กำปั้นน้อยๆทุบอกสามีด้วยความขวยเขิน รับรู้ความหมายที่เขากำลังจะสื่อออกมา สงสัยต้องทำพิธีเปิดห้อง ในภพบ้าน่ะ ไปกันเถอะ คิดถึงจะแย่อยู่แล้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องเจ้าสาวแทนรัก เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่า ก็จริงๆก่อนหน้านี้ที่บอกไปใช่ไหมคะว่ามีทั้งหมด 22 ตอน แต่พอดีว่าเราอ่านตอนที่ 21 ไปแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะสั้นพอสมควรเลย ก็เลยมาอ่านควบทีเดียวเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องนี้ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าหวานแหววสุดๆไปเลยใช่ไหมคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะอ๋อแล้วก็เรื่องต่อไปที่จะอ่านก็น่าจะเป็นเรื่องถึงครารักนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะ เจอกันตอนหน้านะคะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตาม และการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ